ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับครับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องมาชมแปลงปาล์ม CPI นะครับพี่น้องครับอายุ2ปีครับอู้งดงามดีนะครับแปลงปาล์มนี่เพิ่นดูแลได้ดีในการจัดการแปลงนะครับแล้วก็การบำรุงรักษานะครับ ถือว่าเป็นแปลงที่เป็นแบบอย่างใดนะครับ ก่อนอื่นเฮามาพ้อกับเจ้าของแปลงเพิ่นซะก่อนเนาะครับสวัสดีครับอ้ายครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมพ่อสุทิพย์พ่วงแก้วครับชื่อเด่นกับพ่อแอดนี่แหละครับบ้านน้องกอกหน้าหวาเฮานี่แหละครับ
ครับ ครับตำบลนี่หนองมูฮีเนาะครับวางนี่เนาะ
น้องน้องฮีครับ
โอ้ครับพี่น้องครับไอ้มองที่เห็นนี่ปาล์มได้2ปีบ่ครับตัวนี้
ครับ2 ปีครับเต็ม2 ปีวัน11มิถุนายนนะครับ
โอ้สายพันธุ์ CPI เนาะครับเนาะ
ครับผม
อาดครับงามคักขนาดเนาะปลูกมามีปัญหาหยังบ่ครับสำหรับปาล์มที่เฮาปลูกมาในช่วงนี้
ก็บ่มีหยังเลยนะครับก็ ที่จัง
ก็งดงามไปเรื่อยๆโอ้เนาะครับเนาะส่งใบส่งภูมิงามดีเนาะครับเนาะ
งดงามไปเรื่อยครับ ครับ
อาดครับบำรุงดีดูแลได้ดีแฮงจักไร่ครับทั้งเบิดนี่พื้นที่
10 ไร่ครับ
10ไร่
ครับ
ตัดหญ้านี่งามนี่หญ้านี่ปลูกไว้นี่ให้งัวบ่ครับเป็นหญ้าปลูกแม่นบ่
ให้งัวครับหญ้าปลูกครับส่วนนี้ครับ
โอ
ส่วนนี้เป็นหญ้าปลูก
้ นี่เฮาปลูกทั้งเบิดบ่ครับในสวนปาล์มของเฮา
บ่ครับผมก็ปลูกอยู่ประมาณ2-3 ไร่ครับหญ้าที่ปลูกส่วนนั้นเป็นหญ้าธรรมชาติครับ
แปลงนี่10กว่าไร่ว่าติครับแปลงนี่
10 ไร่พอดีครับ
10ไร่พอดี
ครับ
อาดงดงาม
ปาล์มอยู่นี่ก็ประมาณ200 ต้นนี่แหละครับ
ประมาณ200ต้นระยะห่างเท่าใดครับ
9 คูณ 9ครับ
ได้ระยะเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ถือว่างดงามแฮงนะครับบ่ปลูกที่ปลูกตามระยะ
คำแนะนำจากกลุ่มวิสาหกิจนี่แหละครับเพิ่นแนะนำมาให้ระยะนี้เพิ่นว่า
โอ้ครับผมพายางชมนะครับจักหน่อยครับบาดนี้การใส่ปอกใส่ปุ๋ยนี่แนวใดครับอยู่นี่
ปุ๋ยนี่ผมก็เน้นปุ๋ยคอกกับปุ๋ยนี่แหล้ว18 46 0นี่แหละครับมาใส่
ครับ ปุ๋ยคอกขี้งัวขี้หยังเฮานี่เนาะครับเนาะ
ครับขี้งัวขี้หยังนี่แหล้ว
โอ้
ก็เน้นขี้งัว
ปลูกในแปลงนาบ่ครับตัวนี้
ครับแปลงนาที่เก่ามันเป็นนาครับ
พื้นที่ดั้งเดิมหม่องนี้เป็นนา
ครับเป็นนาครับ
โอ้ปลูกบนที่นาเด้อครับพี่น้องครับนี่บ่แม่นที่อิหยังแต่อย่างใดปรับเป็นพื้นราบเบิดเลยเนาะ
ครับ ครับ ปลูก
ระบบน้ำให้จังไดครับระบบน้ำนี่
ระบบน้ำนี่ผมก็ ลงแผงครับเจาะบาดาลเดินท่อนี่นะครับ
โอ้เพราะว่าหม่องนี้ก็เป็นนาแต่ว่าเป็นนาโคกบ่มีชลประทานเนาะ
บ่มีครับเป็นนาโคกเฮานี่ล่ะ
โอ้ อาดมีความสมบูรณ์ดีอีดีครับ ปาล์ม2ปีนี้ทางนี้จงหมากไว้แล้วบ่ครับสำหรับ CPI
ก็ตอนนี้ก็ แรกๆผมก็สับบอกอยู่เด้ครับผมบ่ทัน
โอ้บ่ทันให้เพิ่นมี
บ่ทันให้เพิ่นมีเพิ่นแนะนำว่าจังซั่นผมก็เฮ็ดไปตามคำแนะนำของเพิ่นอยู่
โอ้สปอร์ตใหญ่งามดีๆเลยครับพี่น้องครับ โอ้หญ้านี่ก็ประโยชน์ก็เอาให้งัวได้พร้อม
ให้งัวขี้ออกมาก็เอามาใส่เหง้าปาล์มนี่แหล้วครับ
โอ้หมุนเวียนออกมาเรื่อยๆ <laughs> โอ้ดีครับดีเนาะครับเนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นนาโคกที่ปรับเปลี่ยนนะครับจากไร่นามาเป็นสวนปาล์มได้อย่างงดงาม ครับพี่น้องครับมาชมของเพิ่นได้นะครับ เป็นต้นแบบคิดฮอดแต่ทางหน้าจะรวยที่เพิ่นเฮ็ดปาล์มงามๆมาเห็นปาล์มทางบ้านแขมของเจ้าของงามได้ซ้ำนี่หน้าแล้งนี่คือเปิดเสิร์ฟสายน้ำเนาะเป็นน้ำหยดบ่ครับเป็นมินิน้ำหยด
เป็นน้ำหยดครับ น้ำหยดครับ ติดแผงโซล่าร์ขึ้นไปนี่ เปิดให้หน้าแล้ง
ครับ
หน้าฝนนี่เฮาก็บ่ได้หดเด้อครับก็น้ำฝนธรรมชาติเฮานี่แหละ
เป็นน้ำฝนธรรมชาติ
ครับผม
ใส่ปุ๋ยจักเทื่อครับ ปีหนึ่ง
ปีนี้ผมหันแต่ใส่ไปได้สองรอบครับหันแต่เบิดปุ๋ยสี่สอบครับปีนี้
ก็บ่เปลืองปุ๋ยปานใดเนาะ
บ่ครับก็ขี้งัวนี่ก็รอบละต้นนะต้นละสอบ
ต้นละสอบ
ปีนี้
โอ้ขี้งัวต้นละสอบ
ว่างๆผมว่าสิหายมาใส่อีกอยู่ขี้งัวมันก็เริ่มหลายขึ้นมาอีกแล้ว
ครับ <laughs> ก็ได้จากหญ้าที่เฮานี่ตัดไว้นี่สิเอาไปให้งัว
ครับ ให้งัวนะครับม่วนนี่ก็สิกวาดไม่งัวกินที่ละครับ ตอนแดงตอนเช้าให้สองเวลาครับงัว
ครับ
ดี
โอ้สามารถไปนำกันได้เนาะครับในแปลงหญ้าก็ถือว่าเป็นแปลงที่จัดการได้ดีนะครับ ที่ว่างบ่ได้ปล่อยให้สูญเปล่าเนาะ
ครับผม
ได้หว่านปุ๋ยหว่านหยังใส่อยู่บ่ครับหญ้านี่
หญ้านี่ก็หว่านอยู่ครับก็ตัดออกนี่ก็คือยูเรียอ้อยบางๆนะครับบ่ได้ใส่หลายดอก
ครับ โอ้ใส่แค่บางๆนะครับ โอ้คูนขึ้นน้อยหนึงอยู่ตัวนี้ครับ เอารถไถเฮาดิบ่ครับคูน
ครับ ตอนที่ผมปลูกผมบ่ทันได้ยกเลยครับผมปลูกในพื้นราบเลย
ครับ
ว่านี่พอมันอันนี้แล้วเพิ่นแนะนำมาให้ยกร่องขึ้นกบเขาแนวนี้นะครับ ผมก็เลยเฮ็ดตามคำแนะนำของเพิ่นล่ะ
โอ้ก็ได้มายกร่องขึ้นรถไถแล่นเขาแล่นออกซื่อๆนี่ตัวครับ
ครับครับ
โอ้นี่ครับ พี่น้องครับก็สิเป็นร่อง
ไถแต่ก็ปั่นให้เวลาตัดหญ้าจังสิง่ายแน่
โอ้เพื่อการจัดการนี่โอ้ยจัดการแปลงอยู่นี่สะอาดสะอาดเลยครับ พี่น้องครับนะครับ ไปหาเถียงหาหยังเพิ่นของพุ่นเนาะปาล์มอยู่นี่ประมาณ10ไร่200ต้นงดงาม แล้วก็วิธีการของเพิ่นเดินน้ำหยดไปปลูกหญ้าทุกๆ แปลงไปครับพี่น้องครับเฮาไปชมกันเรื่อยๆเนาะครับเนาะโอ้ถือว่างดงามแล้วก็จัดการพื้นที่ได้ลงโต ดินเป็นดินทรายบ่ครับบ้านนี้
ดินทรายครับเฮ็ดนามันก็บ่งาม
ครับ
ผมก็เลยหันมาปลูกปาล์มเพิ่นว่าปาล์มมันเป็นของบ่เลือกดิน ผมก็เลยเฮ็ดไปซั่นล่ะ
ครับ โอ้
ก็บ่ทันได้รับผลกำไรอีหยังหรอกก็เฮ็ดไปตามเพิ่นแนะนำเบิ่ง
ครับ
จังสิฮู้จัก
โอ้ถือว่ามีแต่ต้นงามๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยได้อครับ พี่น้อง2 ปี
คือโซนนี้เป็นหญ้าธรรมชาติครับ
ครับ
บ่ได้ปลูกผมปลูกฮอดหันหญ้า
ตัวนี้ก็ตัดให้งัวได้อยู่บ่
ไล่ครับ
ได้คือกัน
นี่เวลาเฮาตัดแล้วเฮาก็ยูเรียออยไว้แหน่จักหน่อยมันก็สิเขียวขึ้นมา นี่โซนนี้เป็นหญ้าธรรมชาติ
โอ้ ครับ คักอีหลีครับ บ่จำเป็นต้องปลูกหญ้าเบิดก็ได้เนาะ
ครับ
โอ้ ให้กินได้หลายอย่าง งัวอยู่นี่คือสิ
มัน
ม่วน
งัวนี่ต้องเปลี่ยนอาหารคือกันเด้ครับ
เนาะ <laughs> กินแต่แนวเดียวหลายเนาะครับเนาะ
กินแต่แนวเดียวหลายมันก็ซ้ำซาก ตัวมันก็บ่มีวิตามินเพิ่นฮ้องว่า
โอ้
โซนนี้โซนหญ้าธรรมชาติ
โซนหญ้าธรรมชาติเนาะครับเนาะ โอ้ ขอเบิ่งแผงแหน่นะครับ 10 ไร่นี่ใช้แผงประมาณเท่าใด
แผงนี่ผมติดแผง 450 นี่สี่แผงครับ
ครับ
เป็น
จักโมงมันให้น้ำ มันเดินน้ำมันออกจากนี่จักโมงครับ
ก็แล้วแต่แดดเด้ครับ คันมันแดดออกประมาณโมงหนึ่งก็ทำงานเนี่ย
ครับ
มันก็แล้วแต่
โอ้ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่
นี่ผมเปิดเอาไว้ครับ ช่วงนี้มันนี่ผมสิเป่งลงใส่ไปเข้าแถวใต้ทางพุ้นนะครับนี่
โอ้ นี่คือเป่งไปเลย
ครับ เป่งข้ามทางให้พุ้นเลยก็ได้นี่
โอ้ นี่เลยครับพี่น้องครับ
นี่คือผมเปิดไว้ช่วงมันแดด
เปิดไปเลย ช่วงมันแดด
ช่วงบ่มีฝน
ครับ โอ้ น้ำนี่สิบ่ขาดเด้อครับ อย่าสิว่าหม่องโน่นจัดการจังใดนี่ครับ มาเบิ่งวิธีการของเพิ่นคือ ติดแผงโซลาร์เซลล์สี่แผง
ครับ
งบประมาณหลายปานใดครับโซลาร์เซลล์นี่
ก็คือบ่อนี่ผมเจาะไว้เนาะครับ
ครับ
เพิ่นก็มาติดแผง ค่าติดตอกติดตั้งเพิ่นว่ามัน 43,500 ครับ
อู้ ได้ตั้งแปดแผงพุ้น
สี่ครับ สี่ มันเป็นแผง 450
โอ้ มันยาวขึ้นไปพุ้น
มันยาวขึ้นไปพุ้นนะ มันเป็นสี่แผง
โอ้
ก็คือเอาช่างเพิ่นมาตรวจบ่อตรวจหยัง เพิ่นว่าใส่ประมาณนี้พอ เพิ่นว่าคันไปใส่หลายมันก็สิน้ำย้านบ่ทันหยังล่ะเพิ่นว่า
โอ้ ตามความเหมาะสม
ความเหมาะสมเพิ่นแนะนำมาช่างเพิ่นนะครับ
โอ้ แต่ว่าน้ำก็ออกหลายเนาะ เต็มท่อเนาะครับเนาะ
เต็มครับน้ำ
บ่ธรรมดาเลย สำหรับน้ำนะครับ นี่เปลี่ยนที่นา เฮ็ดข้าวก็บ่ได้ดอกดินแนวนี้เนาะครับเนาะ
เฮ็ดข้าวมันก็บ่ได้ผลมาได้นะ 10 ไร่นี่ขายได้พอ 30,000 บ่ครับ ปีหนึ่ง
<laughs>
นี่คือโซนนี่ผมสิเดินท่อเมียนพาดสวนนี่นะครับ บัดนี้ผมสิซอยท่อใส่ตามเหง้าปาล์มเลย
ครับ
แต่ว่าโซนเทิงนี้ก็ใส่มาแต่ว่าเทิงนี้บ่ได้ใส่อยู่ มันก็รองบประมาณนี่
รองบประมาณ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ มันก็บ่ได้รับผลผลิตเนาะ สิไปลงทุนหลาย มันก็บ่มีนี่เด้อครับ
แม่นอยู่ดอกครับ โอ้ นี่คือการเข้ามาติดตามนะครับ พี่น้องสิได้เข้ามาเบิ่งดูๆอยู่ได้ครับ แปลงนี้ เพราะว่าเป็นแปลงที่สวยสดงดงาม แล้วก็การออกแบบแปลงค่อนข้างดี เป็นต้นแบบให้กับพี่น้องทางวิสาหกิจเฮาได้เลยว่าการเฮ็ดนา เฮ็ดในนา เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิงดงามเนาะ อ้าวครับ ทางพุ้นเฮาก็ไปทัวร์มาแล้วนะครับ พี่น้องครับ อ้าว งดงามแฮง เอา
นี่โซนนี้มันสิปลูก
ครับ
มันสิ 6 สิงหาครับ เต็ม 2 ปี มันสิก็สิเต็ม สิปลูกรุ่นโซนนี้แน่ แต่ว่าผมเบิ่งเนี่ยมันก็คือบ่ไกลกัน ต้นมันก็ดี
ใกล้เคียงกันเนาะครับเนาะ
ใกล้เคียงกันอยู่ เพราะว่าเบี้ยมันผมไล่มาสองงวด งวดหนึ่ง 160 งวดหนึ่ง 40 ต้น
โอ้
มันได้มาปลูกตัวหนึ่ง 11 มิถุนา ตัวหนึ่ง 6 สิงหา
ครับ
นี่มันก็คือยังไงทันกันอยู่ได้ ก็บ่ไกลกันแฮงผมว่า
ทรงพุ่มสมบูรณ์แฮงครับ
โซนนี้สิหลังโซนนั้นแน่
ครับ โอ้ สมบูรณ์ดีๆครับพี่น้องครับ ต้นใหญ่สมบูรณ์แฮงในโซนนี้เนาะ ก็เริ่มลงมาเรื่อยๆ ตัวนี้ครับ ทางเป็นไฮ่นาเริ่มๆ ลงมาทางฮ่องแม่นบ่
มันก็ฮ่อง น้ำโซนนี้ก็สิไหลลงฮ่อง
ครับ
โซนพุ้นก็สิไหลข้ามทางไปพุ้น ยามน้ำมาฝนตก แต่ว่าบ่มีน้ำขังก็แล้วกันนะครับ ในแปลงนี่
โอ้
มันระบายได้เบิดคู่ข้าง
ครับ ปาล์มมักน้ำ แต่ว่าบ่ได้มักน้ำขังเด้อครับพี่น้อง
แม่น คือตามแต่ผมเฮ็ดมาซ้ำนี่ ผมก็สังเกตเบิ่งอยู่
ครับ
มันบ่ได้มักน้ำขัง
ครับ แค่มักน้ำเนาะครับ
มักน้ำซื่อๆ หดซุ่มๆ นี่ละ
ครับ
บ่ได้ว่ามักน้ำขังคือข้าว ข้าวนี่มันต้องใส่น้ำหลายเด้
โอ้ นาก็แฮ่งเป็นนาอัน ซะว่านาบานาหยังสำรอกนี่เนาะ ว่านี่เนาะครับ
โอ้ย บาเนาะ มันสิงามอีหยัง
ครับ นาบ่งาม แต่ว่าปลูกปาล์มนี่ตอบโจทย์หลาย งามหลาย เดี๋ยวมาติดตามกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็คืออากาศสิฮ้อนๆ กล้องก็ฮ้อนไปนำเนาะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมื้อหน้าขออนุญาตเข้ามาเยี่ยมชมอีกแหน่เด้อครับเด้อ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้ขอบคุณอ้ายหลายๆ ครับ มื้อหน้าพ้อกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ